ตอนนี้เรามาดูย่านคนรวยของที่เมืองมัณฑะเลย์กันนะครับ เราอยู่หน้าสนามกีฬาของเมืองมัณฑะเลย์และนี่คือมิงกะลาบาคอมเพล็กซ์ครับ ที่นี่รายล้อมด้วยหมู่บ้านหรูๆนะครับ แล้วก็รวบรวมสิ่งต่างๆ ที่ดีที่สุดของมัณฑะเลย์อยู่ที่นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารที่ดีที่สุด โรงแรมที่ดีที่สุด แล้วก็ช้อปปิ้งที่ดีที่สุด ร้านต่างๆนะครับ ครบทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดเลยครับ นี่คือห้างโอเชียนนะครับ และติดกันก็คือห้างเดอะมูฟ แล้วก็ถัดไปนะครับ ตรงปลายสุดนู้นเลยก็คือเป็นโรงแรมมิงกะลาบาโฮเทลครับ ที่นี่มีโรงพยาบาลชื่อดังย่านสุขุมวิทของเมืองไทยมาเปิดสาขาที่นี่ด้วยนะครับ มีร้านเสริมสวยชื่อดัง มีร้านอาหารชื่อดัง มีโรงเรียนกวดวิชา มีร้านฟิตเนส มีแบรนด์เนม มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เมืองไทยจะมี แต่ที่สำคัญก็คือว่าราคาที่นี่ถูกกว่าที่เมืองไทยถึง 3 เท่าด้วยกันครับ อุปกรณ์ของเครื่องใช้ก็สะอาดแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะครับ เพราะว่านำเข้าหมดทุกอย่างเลย แล้วก็ราคาก็ถูกมากๆเลยครับสำหรับค่าบริการ แล้วก็เราจะได้การบริการแบบ full service ด้วยครับ ย่านนี้เป็นย่านของคนที่มีสตางค์นะครับ เป็นคนรวยที่มัณฑะเลย์มาเดินกันนะครับ ต่างคนก็ต่างแต่งตัวดีๆ แล้วก็ขับรถหรูๆนะครับ มาเดินกันที่นี่ และในโซนนี้ก็จะว่าเป็นโซนของคนมีเงินนะครับของที่มัณฑะเลย์นะครับเขาอยู่อาศัยกัน ซึ่งมีหมู่บ้านหรูๆนะครับ รอบบริเวณนี้แล้วก็มีถนนที่กว้างๆสะอาดๆนะครับ และนี่คือร้านตัดผม TA นะครับ ซึ่งมีฝีมือแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับ อันนี้ค่าสระก็ประมาณ 70 บาทนะครับ ซึ่งถูกมากแล้วก็ค่าตัดก็ประมาณ 100ถึง120 บาทครับ นี่คือโรงเรียนที่สอนปริญญาโทนะครับทางออนไลน์นะครับ ของมหาวิทยาลัยชื่อดังของเมืองไทยมาเปิดสาขาที่นี่ และนี่คือโรงแรมที่ดีที่สุดของมัณฑะเลย์ตอนนี้ครับ มิงกะลาบาโฮเทล